5 เคล็ดลับง่ายๆคุมเบาหวานให้อยู่หมัดโดยที่ไม่ต้องพึ่งยา วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆมาฝากสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานหรือกำลังเสี่ยงเป็นเบาหวาน ซึ่งเป็นวิธีง่ายๆที่จะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ โดยที่ไม่ต้องพึ่งยามากเกินไป มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง 1. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การเคลื่อนไหวร่างกายช่วยเผาผลาญน้ำตาลในเลือดได้ดีลดความเสี่ยงโรคแทรกซ้อน 2. กินอาหารเป็นเวลา กินมื้อละน้อยๆจะช่วยควบคุมน้ำตาลไม่ให้พุ่งสูงเกินไป 3. จำกัดอาหารหวานเลือกอาหารที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำเลี่ยงน้ำหวานขนมหวาน 4. เพิ่มผักใบเขียวและธัญพืชใยอาหารสูงช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลไม่ให้พุ่ง 5. จัดการความเครียดความเครียดกระตุ้นฮอร์โมนที่ขัดขวางการใช้น้ำตาลควรผ่อนคลาย เพียงแค่ปรับพฤติกรรมง่ายๆเหล่านี้ก็จะทำให้ร่างกายสามารถใช้น้ำตาลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยควบคุมเบาหวานได้เป็นอย่างดีลดความจำเป็นในการใช้ยา และห่างไกลจากภาวะแทรกซ้อนได้อย่างยั่งยืน